อ่าสวัสดีครับวันนี้ พวกเรานะครับครอบครัวตัวบางมาเที่ยวที่ อ่าอัมพวานะฮะมาชมตลาดร่มหุบกันนะครับ ไม่ได้มาประมาณหกปีแล้วนะฮะบรรยากาศตอนนี้ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ นะครับใน เด็กๆแล้วก็อาม่าคุณแม่นะครับก็กำลังเดินไป ตลาดร่มหุบนะอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ โอเคครับตอนนี้เดินมาถึงตรงจุดรางรถไฟแล้วนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนี่คือตลาดร่มหุบนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยนี่เลย นะครับนี่รางรถไฟ คือสถานีแม่กลองนะครับ รถไฟจะมาจอดตรงนี้นะครับเป็นสถานีต้นทางนะครับนี่ครับเด็กๆตื่นเต้นกับรางรถไฟกันใหญ่เลย เนี่ยเนี่ยยืนได้ลูกยืนได้ลูก แต่ระวังระวังหล่นนะลูกระวังขา ขาพลิกนะฮะ เนี่ยรางรถไฟเด็กๆชอบมากเลยคือเป็น สนใจรถไฟกันแต่ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาใกล้ชิดขนาดนี้เนาะ อืม
มันแม่งดูเป็นบ้องอ่ะ
ตอนนี้เดินเข้ามาในตลาดแล้วครับ ชมบรรยากาศ ตลาดร่มหุบด้านในกันนะฮะ สินค้าที่มี ครับนี่เลยนี่ ของฝากนะครับขนมทุเรียน ผลไม้อบแห้งครับ เสื้อผ้าโอ้เปลี่ยนไปเยอะนะฮะ ปกติแล้วจะเป็น ของสดนะครับหรือว่าจะเป็นช่วงเย็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ตอนนี้เป็นเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ของฝาก ของฝากนะครับชาวต่างชาติมาเดินกันนะครับช่วงนี้ วันนี้วันเสาร์นะครับยังไม่ค่อยเยอะ เหมือนก่อนโควิดนะครับ นี่ครับรางรถไฟ ผ่ากลางตลาดสดเลย ปลาทูแม่กลองเนี่ยหน้างอคอหักครับหน้างอคอหัก ก็ ผัก ผักชะคราม ผักชะครามนี่ผักชะคราม นี่ผักชะครามนะฮะ นี่ปูนี่ ปูน่ากินนะครับปูเนื้อปูเนื้อกิโลละห้าร้อย พาเดินเข้าไป เข้าไปลูก นี่ครับมาชมเบื้องหลังตลาดร่มหุบนะฮะทำไมถึงเก็บร้านได้ไวนะครับนี่เลย เป็นล้อเลื่อนนะฮะ เป็นล้อเลื่อนเก็บร้านได้รวดเร็วทันใจ นี่ครับ นี่ แล้วก็ร่มนี่ก็เก็บ พับลงไปนะครับมันจะ อ่าเก็บเข้าหน้าร้านพอดีเลยนะครับ มิดชิดพอดีนะพอดี ตัว อ่ารถไฟนะครับ นี่ครับรางครับ อาม่าเดินไปไกลเลย <laughs> เด็กๆก็สนุกกับรางรถไฟนะครับ ที่มีให้ชมกันอย่าง จุใจเลย ตอนนี้เรารอรถไฟอยู่เนาะ รถไฟจะมาช่วงบ่ายสอง ไฟมาบ่ายสอง
ก็มาให้
รถไฟมากี่โมงครับผม
บ่ายสองโมงครึ่ง
บ่ายสองโมงครึ่งขอบคุณครับผม ที่นั่งนะครับนั่งรอรถไฟเนาะ สถานีแม่กลองเนาะ
กลัวว่าไปแล้วกลับไม่ได้
ได้สิลูกทำไมจะไม่ได้ นะครับนี่บรรยากาศเดี๋ยวรถไฟจะมาจอดตรงนี้นะ เราจะลองขอขึ้นไปนั่งเล่นรถไฟกันนะครับแต่คงไม่ได้ โดยสารนะฮะมานั่งเล่นขึ้นไปนั่งเล่นเฉยๆ นี่บรรยากาศ สถานีเก่าแก่นะครับ นี่เราจะมาดูบรรยากาศที่
ห้องน้ำเหรอคะ
เขาอ่ายังครับผม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแลกตังค์
ครับ นี่ครับจะมี ที่จัดเอาไว้ถ่ายรูปนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลารถไฟจะมาแล้วนะครับ ที่บ่ายสองครึ่งนะฮะตอนนี้บ่ายสองยี่สิบห้าแล้วนะครับอีกห้านาทีนะฮะ แล้วก็บรรยากาศฝนตกพอดีเลย ครับมีเจ้าหน้าที่มากั้นทางรถไฟแล้วนะครับจะมีการ ห้ามให้คนเดินบนทางรถไฟนะฮะระหว่างที่รถไฟมาเนาะ ครับสังเกตว่าเขาจะเริ่มหุบร่มกันแล้วนะครับ เขาเริ่มเก็บร่มกันแล้ว นี่นะฮะ รถไฟใกล้จะมาแล้วนะครับ
ขณะนี้จะมีขบวนรถเข้าจอดเทียบในชานชาลาสถานีท่านผู้โดยสารผู้ค้าขายนักท่องเที่ยว โปรดใช้ความระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้เลยนะครับโปรดทราบขณะนี้จะมีขบวนรถเข้าจอดเทียบในชานชาลา
ครับเมื่อกี้ ข้าวของเต็มไปหมดเลยนะครับตรง รางรถไฟนะฮะ ในรัศมีหรือว่าข้างๆนะครับหนึ่งเมตรนะฮะ ตอนนี้เก็บหมดแล้วนะครับไม่เหลือแล้วนะฮะ ครับระหว่างนี้รถไฟจะเคลื่อนขบวนช้าๆนะครับเพราะว่าจะได้ ไม่ชนคนนะฮะไม่เหยียบสิ่งของนะฮะ แล้วก็ให้เวลา พ่อค้าแม่ค้าได้เก็บข้าวของนะครับ เคลื่อนตัวมาเรื่อยๆแล้วก็บีบแตรมาเรื่อยๆครับเห็นไหมฮะมาแล้วครับ มาแล้วนะครับนู่นน่ะ เปิดไฟสว่างมาเลยนะ มาแล้ว มีนักท่องเที่ยวไม่ยอมหลบนะครับคนนู้นนะ ครับต้องแหวกแล้วนะครับตอนนี้ เอาดูฮะดูแนวร่มหุบหน้านะครับ พอดีกับตัวรถไฟเลยนะ มา อ่าเด็กๆดูกันนี่เลยชื่นใจมาแล้วครับ มาแล้วเย้รอ รอหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับมาแล้ว คุ้มค่ามากเลย ค่ามากๆเลยครับ รอบบ่ายสองครึ่งนะฮะเดี๋ยว รถไฟจะออกอีกทีก็บ่ายสามครึ่งครับผมจอดเล่นอยู่ตรงนี้ จอดรอลูกผู้โดยสารนะครับหนึ่งชั่วโมงนะ โอเค อ่ะขึ้นไปเลยไหมไป ไป
ไม่ไม่ขึ้นนะ
ขึ้นไปเลย
อาเจ๊อาเจ๊ขึ้นไป
อ่า ขึ้นไปเดินเล่นก่อนนะครับ เด็กๆอยากขึ้นรถไฟ
ขึ้นรถไฟ
อ่าไป โอ้ นี่บรรยากาศบนรถไฟนะ เครื่องยนต์น่าจะใหญ่ครับน่าดูเลยเพราะว่าความสั่นสะเทือน นะครับดังไปทั่ว อ่าโบกี้นะครับ หรือว่าตู้โดยสารนะฮะ โอ้เป็นไงได้ขึ้นรถไฟแล้วฮะ เนี่ยเดี๋ยวเดินไปกันลูก ทางนี้เดินไปสุดนู่นเลยไปลูกไปเดินนำไปลูกตากินกิน อีกหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงไม่ต้องกลัว ถ้าถ้าเขาออกรถเลยแล้วก็กระโดดลงทันที <laughs> เรากระโดดลงระหว่างทางได้ไปไปเดินไปเดินไปลูกไป ให้แม่นำไปก่อน อาม่าไม่ยอมขึ้นมานะครับอาม่ากลัวรถไฟ จริงหรือเปล่า มันไม่ยอมขึ้นมา โอเคครับสำหรับ คลิปรีวิวตลาดร่มหุบวันนี้นะฮะ ก็สิ้นสุดลงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกัน นะโอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เขาเขายังมารับตรงนี้ได้หรอก
อ่า ได้ครับ
ไปเอารถมารับนี่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมา อยู่นี่นะอยู่นี่นะ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ครอบครัวตัวบางสวัสดีครับ